สวัสดีครับ พบกับรายการสาระน่ารู้โดยครูสมชาย ร่วมสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ ตอน โอมิครอน โควิดสายพันธุ์ใหม่ อันตรายแค่ไหนคนหูหนวกต้องรู้ โอมิครอน มาจากไหน การระบาดของโควิด สิบเก้า โอมิครอนพบเป็นครั้งแรกในจังหวัดเคาเต็งของแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยขณะนี้มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนแล้วในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย โอมิครอนอันตรายแค่ไหน ข้อมูลจากสบค สำหรับเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอมิครอน พบว่าแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมา สองถึงห้า เท่า ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีอาการหรือแสดงอาการน้อยคล้ายโรคไข้หวัด โดยผู้ติดเชื้อที่รายงานในต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อโอมิครอนเสียชีวิต จากข้อมูลขณะนี้พบว่าการกลายพันธุ์ของโอมิครอนทำให้ไวรัสมีความสามารถในการหลบหลีกภูมิต้านทานได้ดีมากขึ้น บริษัทเวชภัณฑ์ผู้ผลิตวัคซีนหลายแห่งก็เร่งเดินเครื่องพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า รุ่นใหม่เพื่อรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนแล้ว อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แพทย์หญิงโคเอสซี ประธานแพทยสมาคมแห่งแอฟริกาใต้ ระบุว่าผู้ติดเชื้อจากไวรัสโอมิครอนมีอาการรุนแรงคือ มีอาการไข้สูง ปวดกล้ามเนื้อ และอาการอ่อนเพลีย รับกลิ่นและรสชาติได้ปกติ ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต พอสรุปได้ว่าอาการรุนแรงปานกลาง รัฐบาลไทยมีมาตรการป้องกันโควิดสายพันธุ์โอมิครอนดังนี้ หนึ่ง ฉีดวัคซีนโควิดให้ครอบคลุมมากที่สุด ใช้มาตรการป้องกันบุคคลที่เข้มงวด เช่น สวมหน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง สอง ยกระดับการเฝ้าระวังณช่องการเข้าออกประเทศและสถานที่ท่องเที่ยว สาม ทำการสุ่มตรวจคัดกรองผู้กลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยไข้หวัดที่เป็นกลุ่มก้อน สี่ ส่งตัวอย่างเชื้อที่พบจากผู้เดินทางหรือรายที่น่าสงสัยไปตรวจหาสายพันธุ์โอมิครอนที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กดติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า และ เฟซบุ๊ก ชื่อ จุง สมชายครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ